จะให้ดาบิด เดเคอากลายเป็นตำนานของแมนยูไปเลยหรือเปล่าครับ ตอนนี้มีไอเดียใหม่ขึ้นมาสำหรับแมนยูครับ จะปรับค่าเหนื่อยสัญญาใหม่ให้ดาบิด เดเคอาด้วยนะ โอ้โห มาตามกันหน่อยครับ น่าสนใจมากๆ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ ตั้งใจที่จะลดค่าเหนื่อยรับประกันของดาบิด เดเคอาไว้ครับ แต่จะจ่ายพิเศษเนี่ยสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้าหากว่าดาบิด เดเคอาคนนี้ได้ลงสนามตามจำนวนนัดที่กำหนดเอาไว้นะครับ เหมือนว่าตอนนี้แมนยูเองได้วางแผนที่จะจ่ายค่าเหนื่อยรับประกันที่ต่ำกว่าให้กับ เดเคอา ในสัญญาใหม่นะครับ แต่มันจะเป็นการจ่ายพิเศษหากว่า เดเคอา เนี่ยลงเล่นเพียงพอครับ เดเคอา เองจะต้องลงตัวจริงประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวนเกม หกสิบ นัด หรือมากกว่านั้นให้กับแมนยูครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในประเทศหรือว่านอกประเทศสำหรับฤดูกาลหน้าเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้รับค่าแรงสูงสุด ตอนนี้ทีมงานบริหารของแมนยูกำลังมองไปยังการมอบสัญญาใหม่ให้กับดาบิด เดเคอาครับ ที่กำลังอยู่ในการเล่นระดับสูงไปอีกมากกว่า สอง ปี แต่ทีมงานบริหารแมนยูเองก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาเนี่ยกลายเป็นตัวสำรองที่รับค่าตอบแทนสูงที่สุดนะครับ เดเคอาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยให้กับแมนยูในฤดูกาลนี้ครับ พาทีมเก็บได้ สิบ คลีนชีทนะจาก ยี่สิบสี่ เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นอกจากนี้เขาก็ยังเก็บคลีนชีทได้ สี่ จาก แปด เกมในยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับ เดเคอาที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ลงสนามให้แมนยูไปแล้วรวม ห้าร้อยยี่สิบสี่ นัดครับ เขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยูโรปาลีก เอฟ เอ ครับ แล้วก็ลีกครับอีก สอง สมัยในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมาหมดแล้วนะครับ อือหือ ตอนนี้ครับ จะทำให้ดราม่าคนนี้ครับกลายเป็นตำนานของแมนยูไปเลยหรือเปล่านะ ต้องมาตามครับ ไม่แน่ครับ อาจจะได้ค่าเหนือระดับ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ก็เป็นได้ อันนี้ใครจะไปรู้โชว์ฟอร์มได้ขนาดนี้สำหรับดราม่าดาบิด เดเคอานะครับผม ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับอนาคตของรามะนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปรุ่นเดี๋ยวไปตามดูว่าสัญญาใหม่จะเป็นยังไงสำหรับดาบิด เดเคอาแล้วก็แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับผม